พระเจ้าทรงต้องการให้คุณเกิดมา เมื่อวานนี้คุณได้เฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูคริสต์หรือเปล่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา อิสยาห์บทที่เก้าข้อหก แม้ว่าพระเยซูหรือคุณจะไม่ได้เกิดในวันที่ สิบห้า ธันวา และจะเป็นไรไป การเสด็จมาของพระองค์ ไม่ว่าจริงๆจะเป็นวันไหน ก็คือการแสดงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และคุณก็เช่นกัน คุณคือหลักฐานที่มีชีวิตของความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ฉันเกิดมาบนโลกนี้ ด้วยสิ่งที่อาจเรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุอันศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ของฉัน อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี พวกเขาก็มีฉัน และฉันก็ไม่ได้อยู่ในแผนการของพวกเขาตั้งแต่แรก แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันมั่นใจอย่างหนึ่งคือ พระเจ้าต้องการให้ฉันเกิดมา สิ่งสำคัญคือ เราต้องเข้าใจว่าไม่มีใครในพวกเราเกิดมาโดยบังเอิญ เราทุกคนล้วนเป็นที่ปรารถนาและเป็นที่รัก ฉันขอเชิญคุณอธิษฐานร่วมกับฉัน ซึ่งเป็นคำอธิษฐานที่มาจากพระคัมภีร์สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ สิบสี่ถึงสิบหก ลูกขอบพระคุณพระองค์ พระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงงดงามสง่า ข้าพระองค์ถูกสร้างมาอย่างอัศจรรย์ ลูกขอนมัสการด้วยความชื่นชม ในการทรงสร้างที่น่าทึ่งของพระองค์ พระองค์ทรงรู้จักลูกทั้งภายในและภายนอก พระองค์ทรงรู้จักกระดูกทุกชิ้นภายในกายของลูก พระองค์ทรงรู้แน่นอนว่า แต่ละส่วนถูกสร้างขึ้นอย่างไร จากที่ไม่มีอะไรกลายเป็นสิ่งทรงสร้างอันอัศจรรย์ พระองค์ทรงเฝ้าดูลูกเสมอ ตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงเกิดมา ทุกช่วงเวลาของลูก ถูกวางไว้ต่อพระพักตร์ พระองค์ทรงเตรียมวันเวลาของชีวิตลูกไว้หมดแล้ว ก่อนที่ลูกจะเกิดเสียด้วยซ้ำ คุณไม่ใช่อุบัติเหตุ คุณไม่ใช่ความผิดพลาด ตรงกันข้าม คุณคือหลักฐานที่มีชีวิตของความสร้างสรรค์และความรักของพระองค์ ฉันขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสร้างคุณ และขอบคุณที่คุณมีชีวิตอยู่ คุณคือการอัศจรรย์